บิด เจ้าสิเฮ็ดมา เฮ็ดแบบใดมาก็ช่าง เวลาเจ้าตายเจ้าก็ตายคือกันกับคนทั่วไปล่ะพี่น้อง ตายไปแล้วบัดนี้ผลสุดท้ายเฮ็ดหยัง เขาก็เทศน์แบบเดียวกัน เขาเอาหยังเผาเจ้าก็คือกันล่ะ <laughs> เจ้าสิชั่วเจ้าสิดีเขาก็เผาเจ้าคือกันกับคนดีล่ะพี่น้อง ผิดตั้งแต่ว่าเขาเอามาเว้าว่าโอ้ผู้นั้นคือดีแท้ผู้นี้คือดีแท้ เป็นตัวอย่างให้ลูกหลานเราเบิ่งไปทางหน้ามีเท่านั้น บ่มีหลายดอก จะไปคิดอิหยังหลาย คิดแต่ว่าอันนั้นอันนี้บ่แม่น จริงๆแล้วก็บ่ต่างกันดอกคนเรามันบ่ดีเกินกันพอปานใดดอก ตั้งแต่นิ้วมือเรายังบ่เท่ากัน สัจธรรมของชีวิตคือคือเขาว่าน่ะพี่น้อง อันใดมันก็อันนั้นดอกสร้างความดีเข้าไว้เกิดจะเกิดผลถึงลำบากตรากตรำต้องจำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยประเด็นชอบชอบคำนี้ ของอั่นหนังสือตั้งแต่ประเด็นเรียนอยู่ ป. สี่พู้นน่ะ ประเด็นชอบท่องจนขึ้นใจเท่าเท่าคุมื้อนี้ สมัยแต่กี้ประเด็นเรียนหนังสือประเด็นมักท่องพวกพวกอาขยาน อ่านรามเกียรติ์จั่งซี้ประเด็นมักมัก ขนาดประเด็นตอนนั้นประเด็นนั้น แต่ก่อนเลี้ยงวัวนมบ่สร้างหยัง มานั่งอยู่ก็อ่านแต่หนังสือ จนผัวประเด็นจนด่าไปทั่วไปทั่วทีปทั่วแดน แต่ก่อนนี่มี อั่น ออกไปตลาดลำลายบ่มีหยังไปซื้อแต่หนังสือมา ถึงเวลาประเด็นก็ไปตลาดก็ไปซื้อหนังสือมาไว้ท่าอ่าน จนว่าบ่มีหยังดอกมีแต่หนังสือประเด็นมักอ่านหนังสือแต่ก่อน บัดนี้หลังจากนั้นมา ประเด็นก็เลยเลยบ่นั่นล่ะ เพราะว่าเราบ่ได้สำบายคือเก่าเนาะ เราบ่ได้นั่งอยู่เรือนคือเก่า แต่ก่อนนี้ยังได้นั่งอยู่เรือนดู๋ เฝ้าวัวนม บัดเดี๋ยวนี้ต้องออกมาทำมาหากิน ตะพัดเดินทางมาทำมาหากินด้วยตนเองแล้ว ยืนอยู่ลำขาลำแข้งเจ้าของแล้ว บัดนี้มันก็เลย คนเรามันก็ อันนั้นเนาะ มันก็เป็นแนวอื่นล่ะคือว่าหั้นล่ะ เราบ่ได้นั่งอยู่ซื่อบัดนี้เราก็เขาเอิ้นว่าขนขวายเนาะ ขนขวาย ขนขวายหาเรือนหาหยังให้ลูกอยู่ แต่ก่อนเราบ่ต้องขนขวายแม่นบ่ เพราะว่าเรามีเรือนแล้ว เรามีเรือนเรามีที่มีเบิดซุแนวแล้ว ตอนเราอยู่นำลูกนำผัวเพราะว่าสร้างกันมาแล้ว บัดหลังจากเราหนีจากเขามาแล้วที่เราบ่มีหยังจักแนวบัดนี้ เราบ่มีหยังจักแนวมีอยู่เรือนพ่อแม่ก็บ่คือเรือนเจ้าของพี่น้องเอ้ย บัดผลสุดท้ายประเด็นก็ต้องหา หาเก็บเงินซื้อเรือนให้ลูกซื้อที่ให้ลูกอยู่ ซื้อเรือนให้เจ้าของอยู่ เราสิได้มีหลักมีฐานเนาะ ก็เป็นหยังบุญก็สมความมุ่งมาดปรารถนา ป้าเดือนก็ได้เบิดซุแนวแล้วล่ะวะ ถึงป้าเดือนบ่ได้หลายป้าเดือนก็ภูมิใจ เราหาได้ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ส่ำกระต่ายดิ้นตายเราก็ยังดี ดีกว่าเราบ่มีหยังจักแนว เป็นหยังบุญอยู่ หนี้สินสร้างนำกันป้าเดือนก็บ่ได้ไป อั่น เกี่ยงเขา ป้าเดือนก็ใช้หนี้ผู้ ก็ขอบคุณ ธกสลำนาลายเด้อ ช่วยผู้ข้าแล่นวิ่งเต้น ปรับโครงสร้างหนี้พี่น้อง ป้าเดือนอยากเว้าเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ให้ฟังอยู่ เดี๋ยวป้าเดือนไปเก็บผ้ามารีดก่อนพี่น้องมันค่ำแล้ว เจ้านายสิเข้ามาป้าเดือนยังบ่ทันได้ล้างห้องน้ำอยู่เพราะว่าป้าเดือนออกไปข้างนอก ไปเบิ่งบ้าน ป้าเดือนเห็นเงินเข้าธนาคารนั่นบาทเท่าใดน่ะป้าเดือนบ่เข้าใจความหมาย เอาไปให้ผู้นั้นผู้นี้เบิ่งเขาว่ามิจฉาชีพเขาลอง อั่น ใส่ อั่น อันนั้นเจ้าติว่าติ เขาเงินคือเข้าเท่านี้ว่าป้าเดือนบ่รู้จัก อั่น เขาว่ามิจฉาชีพเขาลองเอาเงินเข้าเบิ่งว่าแม่น อั่น ธนาคารเจ้าแท้บ่ซั้นติ บัดใดบ่แม่นเป็นดอกเบี้ยพี่น้อง ป้าเดือนบ่รู้จัก เขาปรับดอกเบี้ยให้มันสิ้นปีแล้วเขาเลยปรับดอกเบี้ยให้ประมาณนี้แหมป้าเดือนบ่เข้าใจ ป้าเดือนเลยไปถามธนาคารเขา ธนาคารเขาเลยบอกว่า อ๋อ เป็นดอกเบี้ยพะนะ ปึกคักหลายพี่น้องเอ้ยป้าเดือนบ่รู้ ป้าเดือนบ่รู้จักแรงหลาย ว่าแม่นเขาเอาเงินให้เขาให้ส่ำนี้ก็คือให้น้อยแท้ว่า บ่ได้แท้บ่แม่น เขาปรับดอกเบี้ยให้เรา ดอกเบี้ยน้อยน้อยพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนนึกว่าเขาทดสอบธนาคาร อั่น อั่น นั่นของเราติซั้นดอก บ่เข้าใจความหมายหลาย โอ้ บ่รู้จักอิหยังก็ คนบ่รู้จักก็บ่รู้จักอีหลีเดะพี่น้อง เราสงสัยหยังเรา